ទោះជាស្រូវថោកយ៉ាងណាក៏មិនគួរយកទៅចាក់ចោលអញ្ចឹងដែរបើយើងយកទៅកិនធ្វើជាអង្ករឬមួយក៏ឲ្យមឿនឲ្យទាហូបទៅល្អជាងសំដែងឬមួយក៏មែនទេហ្នឹង។
បងប្អូនមើលនេះលួចភ្លើងឆេះស្រែនេះ23អតានេះឆេះស្រែខ្ញុំសុទ្ធតែផ្លែមើលស្រូវម៉ាផ្លែស្រូវតិចតិចនោះ។
มาดูชาวนาเขมรครับ โอ้โห โพสต์ลงโซเชียล จวกไม่หยุดเลยครับ รัฐบาลฮุนเซนทำอะไรอยู่ครับ ชาวไร่ชาวนาขายข้าวไม่ได้ครับ ราคาตกต่ำดิ่งเหว เหลือแค่กิโลกรัมละ4-5 บาทเท่านั้นครับ เนี่ยครับ แวดแวดแจ๊ดแจ๊ดเป็นฟืนเป็นไฟกันเลยทีเดียวครับ ปิดด่านส่งออกไม่ได้ ทำยังไงครับฮุนเซนครับ แม่ก็บอกว่ากัมพูชาไม่ง้อ ไทยปิดด่านไปอีก100 ปีเขาก็อยู่ได้ครับ คงจะอยู่ได้จริงๆครับ ข้าวเยอะขนาดนี้กินกันจนอ่วม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 7 ธันวาคมปีพ.ศ. 2568 เป็นวันอาทิตย์ทุกคนเป็นวันหยุดของใครหลายๆคน ส่วนบ่าวต้นก็ไม่ได้หยุดครับทำงานทุกวัน แต่ตอนนี้บ่าวต้นเลิกงานแล้วครับทุกคน คลิปที่พี่น้องเห็นไปนั้นก็คือโอ้โหเขมรนี่ถือว่า หนักหนาสาหัส ทุกคนหนักหนาสาหัสมาก เวรกรรมหนักมากเนาะคือฤดูนี้คือฤดูเก็บเกี่ยวข้าวไม่ว่าแต่ประเทศไทยประเทศลาว ประเทศเขมรก็เก็บเกี่ยวข้าวเหมือนกันเนาะแต่ว่าคือสิ่งที่ประเทศไทย โชคดีนั้นก็คือรัฐบาลไทยได้ ไป ขายข้าวให้กับจีน ให้กับสิงคโปร์และก็ให้กับอีกต่างประเทศนะทุกคนคือข้าวไทยมีออเดอร์ปีนี้ ออเดอร์ข้าวไทยเนาะคือต่างชาติ อยากกินข้าวไทยปีนี้ทุกคนเนาะถือว่า ข้าวไทยปีนี้ได้ขายให้ต่างประเทศนี่หลายแสนตันเลยเนาะถือว่าเกษตรกรของไทยปีนี้ก็ยิ้มได้ เพราะว่าข้าวเปลือกนี่ทุกคนข้าวเปลือกก็กิโลกรัมละ10 บาทขึ้นไปเนาะ10 บาทขึ้นไป ส่วนเขมรนั้นทุกคนเขมรนั้นเป็น ปีที่เวรกรรมของเขมรหนักมาก เพราะว่า ด่าน ก็ไม่เปิดแรงงานก็จะส่งกลับบ้าน และอีกอันนึงที่หนักสุดๆก็คือเกษตรกรเขมรทุกคนเกษตรกรเขมร ปลูกข้าว แล้วไม่ได้ขายข้าวปีนี้ บางคนก็เททิ้งลงน้ำบางคนก็เผา ต้นข้าวที่ยังมีเมล็ดยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนี่ เผาทิ้ง คือเก็บเกี่ยวไปแล้วมันไม่ได้ราคาทุกคนมันไม่ได้ราคากิโลกรัมละ3 บาท4 บาทเนาะข้าวเปลือกอ่ะ คือประเทศไทยเนี่ย ขายข้าวที่ประเทศไทยโลนึงไปซื้อข้าวที่เขมรได้3 โลอ่ะ คืออยู่บ้านบ่าวต้นก็โลละ 7-8 บาทนี่นะทุกคนเนาะแต่ว่าเขมรปีนี้ถือว่าโอ้โหทุกคนเนาะเวรกรรมหนักมากแรงงานก็นับจากนี้ไปเนาะ แรงงานเขมรเนี่ยจะได้ทยอยกลับบ้านให้หมดเนาะรัฐบาลไทยจะผลักดันให้กลับบ้านให้หมด คือไม่ได้ต่อใบอนุญาตทำงานแล้ว คือไม่มีทิศทางทำมาหากินแล้ว คือคนเขมรเนาะทุกคนคนเขมรก็นี่รอ เอากระสอบข้าวขึ้นรถแล้วก็รอให้เปิดด่านทุกคนเพื่อจะเอาข้าวมาขายในประเทศไทยดู เพื่อจะเอาข้าวมาขายในประเทศไทยคืออยากโยน ความลำบากให้ประเทศไทย เนาะในเมื่อเปิดด่านแล้วเขมรก็จะเอาข้าวเข้ามาขายทุกคนเอาข้าวเข้ามาขายเพราะว่าข้าวอยู่ในประเทศไทยเป็นราคา เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นว่าประเทศไทยปิดด่าน ถูกต้องเลยครับทุกคนจะทำให้เกษตรกรของไทยเนี่ยยิ้มได้ปีนี้เนาะทุกคนได้กำไรจากการขายข้าวสักที ถ้าไม่นำข้าว เข้ามาเนาะจากเพื่อนบ้านเนี่ย ข้าวไทยมันมีคุณภาพอยู่แล้วต้องชาวโลกต้องการอยู่แล้ว มันก็ ราคามันก็พุ่งขึ้นมา เนาะราคามันก็พุ่งขึ้นนายทุนก็ได้กำไร เกษตรกรก็ได้กำไร fair fair win win ทั้งสองฝ่าย ถ้าปล่อยให้ข้าวเขมรล็อตนี้เข้ามาเนี่ยโอ้โหทุกคนเนาะข้าวไทยไม่รู้ตกไปโลละกี่บาทเพราะว่ามันเยอะมันล้นตลาด เนาะเปรียบเหมือนผักนี่แหละถ้าผักฤดูกาลผัก มันก็จะล้นตลาดเหมือนหอมแดงฤดูกาลหอมแดงก็กิโลกรัมละ 40-50 บาท ถ้าไม่ใช่ฤดูกาลของมันก็กิโลกรัมละเป็นร้อยเนาะอันนี้ก็เหมือนกันทุกคนถ้าข้าวเยอะ กำไรมันก็ กิโลกรัมละราคามันก็จะลดลง เนาะทีนี้คือมีแต่ข้าวไทย ก็กิโลกรัมละ 12-13 บาทขึ้นไป นี่แหละคือเขมรเห็นแล้วว่าสิ่งที่ตอบแทนเนาะสิ่งที่กระทบต่อเขมรน่ะ ในการปิดด่านเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วทุกคนอันนี้คือยังไม่ถึงปีนะครับ ยังไม่ถึงปีไทยปิดด่านกับเขมรยังไม่ถึงปีมันสำปะหลัง ก็ล้นตลาด เกษตรกรของเขมรจะหันไปปลูกอะไรทีเนี้ย เนาะไปปลูกมะม่วงเขียวเสวยประเทศไทยก็ เบรก ไม่ให้เข้ามาขายในประเทศไทยเพราะว่าเกษตรกรที่ปลูกมะม่วงนี่ก็อยู่ในประเทศไทยก็เยอะเหมือนกัน เนาะจะไปทำอะไรทีเนี้ย จะไปทำงานก่อสร้าง ประเทศก็ไม่ได้ใหญ่โต เนาะ งานก็ไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นทีนี้ก็ ลำบากขึ้นแล้วทุกคน เนาะลำบากขึ้นแล้ว ประชาชนคนผู้ยากไร้ของเขมรเนี่ย แต่ว่าฮุนเซนก็ไม่ลำบากแล้วทุกคนฮุนเซนก็ว่ายน้ำเนาะ ว่ายน้ำออกกำลังกายทุกวันทุกวันเพราะมันมีเงินอยู่แล้ว เนาะแต่ประชาชนคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยมันจะตุยกัน คือ แรงงานอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ก็คือ นับจากนี้ไปถ้าเห็นแรงงานเขมรทำงานอยู่ในประเทศไทยแสดงว่าเป็นแรงงานเถื่อน เนาะเป็นแรงงานเถื่อนทุกคนสามารถแจ้งจับได้เลยเนาะแจ้งจับได้เลยเพราะว่าทำงานไม่ได้อยู่ในกรอบกฎหมายของประเทศไทย ทำงานแบบไม่ได้เสียภาษีเนาะไม่ได้เสียภาษีแปลว่าอะไรตัวคือไม่ได้เสียภาษีคือคุณไม่ได้ทำใบอนุญาตทำงานคุณไม่ได้เสียภาษีให้รัฐแต่คุณลักลอบทำงานแบบผิดกฎหมายในประเทศไทย เนาะนายจ้าง ทุกๆคนก็ เขาจะกล้าจ้างไหมแรงงานเขมรเขาไม่กล้าจ้างนะทุกคนเพราะว่าเป็นแรงงานเถื่อนไงถ้าโดนจับมามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มครับ เนาะมันไม่คุ้ม คือไม่มีทิศทางทำมาหากินแล้วทีเนี้ย เนาะ ต่อไปเนี่ย บ่าวต้นไม่รู้ว่าเขมรจะกล้าแข่งข้อกับประเทศอื่นอีกไหมจะกล้าไปเคลมของประเทศอื่นอีกไหมจะกล้า อยากได้ดินแดนของคนอื่นอีกไหมเนาะเคลมผ้าไหมลาวเคลมผ้าสิ้นลาว น้องมานี่ลูก เคลมผ้าสิ้นลาวเคลมชุดโขนของไทย เคลมสงกรานต์ไทย มันจะกล้าแข็งข้ออีกไหม เนาะทีนี้ทำให้เขมรเนี่ย พลังงานอ่อนแรงลงแล้วตอนนี้เพราะว่ามรสุม หลายๆอย่าง พุ่งเข้าหาเขมร พุ่งเข้าหาเขมรแต่ก่อนปิดด่านก็ยังอยู่ได้เพราะว่ามีลูกมีหลานมาทำงานในประเทศไทยก็อยู่ได้ทุกคนอยู่ได้แต่ตอนนี้ เขมรจะหาเงินมาจากไหนเพราะว่าลูกหลานที่มาทำงานในประเทศไทยเขาก็จะผลักดันกลับประเทศหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้ว่าแต่ประเทศเขมรนะประเทศลาวก็เหมือนกันถ้าคนลาวกลับบ้านหมดนี่นะ รัฐบาลลาวก็แย่เหมือนกันเศรษฐกิจลาวก็แย่เหมือนกันอันนี้คือเราพูดตามความจริงเนาะเพราะว่าเงินบ่าวต้นคิดว่าเขมรกับลาวเนี่ยไม่แตกต่างกัน เงินตราที่ ไหลเข้าประเทศเนี่ยคือเงินตราจากแรงงานนี่แหละทุกคน จากแรงงานนี่แหละ คุณไม่มีธุรกิจส่งออกไปสหรัฐอเมริกาไปออสเตรเลียไปญี่ปุ่น คุณพึ่งแค่ทางเดียวคือทางใหญ่ๆคือทางแรงงานเนี่ยมาหาเงินในต่างแดนเนี่ย เนาะ ประเทศเขมรมีอะไรสินค้าอะไรที่ส่งไปขายต่างประเทศมีไหมทุกคน มีโรงงานผลิตรถยนต์ไหมมีโรงงาน ผลิตอย่างอื่นไหมที่ส่งไปต่างประเทศเนี่ยไม่มีนะครับ เนาะคือประเทศลาวก็เหมือนกันมีอะไรสินค้าลาวที่ไปขายอยู่ต่างประเทศมีไหม มีเล็กๆน้อยๆทุกคน เนาะเพราะฉะนั้นแล้วคือเงินตราที่เข้าประเทศเยอะที่สุดก็คือเงินตราจากแรงงานนี่แหละจากแรงงาน บ่าวต้นอยากฝากบอกคนลาวว่า อย่าไปดูถูกคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยหรือว่าไปทำงานในต่างแดน พวกแรงงานเหล่านี้แหละคือฮีโร่ของชาติ เขมรก็เหมือนกันเขมรคือรัฐบาลไทยไม่อนุญาตให้ ต่อใบอนุญาตทำงานแล้วทีนี้ คุณจะรู้สึกว่า เงินที่หมุนเวียนในประเทศของคุณมาจากไหน มาจากไหน คือเงินจากแรงงานเนี่ย คือเงินไม่ได้ลงเอาเงินไปลงทุนนะครับทุกคน แต่เอาแรงมาแลกเงิน คือได้กำไรเต็มๆเนาะได้กำไรเต็มๆเราไม่ต้องเอาสินค้าไปขายและได้กำไรไม่ครับ คือเอาแรงมาแลกเงินเลย คือได้เงินแบบสดๆได้เงินแบบกำไรแบบ 100% ต่อไปก็รอดูต่อไปทุกคนเขมรน้องบ่าวต้นเชื่ออีกว่า ไม่เกินอีก 5 เดือนเนาะเขมรจะวุ่นกว่านี้เนาะเขมรก็จะวุ่นกว่านี้เผลอๆอาจมี เดินประท้วงก็เป็นได้ เพราะว่าประชาชน มันไม่มี ทิศทางทำมาหากินแล้วครับทุกคนหมาจนตอก มันกัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าโอเคครับผมสวัสดีครับ